สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มือนี้แม่น้องณดามาตามพ่อสมานพี่น้อง ตามพ่อสมานโค้งสุดท้าย พ่อสมานให้มาแล้วพี่น้องสองคูพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าพ่อเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
วางได้บ่แป้งเจ็ดหนึ่งบ่แป้ง
เจ็ดหนึ่งเท่าไรแล้วงูตัวเดียว
เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งบ่เนาะ
อืม งูตัวเดียว
งูเห่า
แต่ว่าเฮาคือ
ตามโค้งสุดท้ายของพ่อสมานนะคะ
เอิ้น
พ่อสมานโค้งสุดท้าย
ลูกข่อยคือบ่มานำนี่พะนะข่อยว่า
เอฟซีเพิ่นฝากค่ากับข้าวมาให้เพิ่นบ่ได้โชคดี
จ้า จ้า
ในบ้าน
นำพ่อสมานเด้อไก่เพิ่นก็ยินดีด้วย
อืม
อืมไก่ก็ยินดี
เพิ่นไปซื้อเลขเอ่อเจ็ดสองซื้อสองโตแล้วเพิ่นไปถือหกโตไปถือรางวัลที่สี่
อืม
เพิ่นก็เลยเห็นพ่อสมานลงคลิปไปทางห้องทางไห้เพิ่นก็เลยเห็นใจเพิ่นก็เลยฝากมาให้ค่ากับข้าวห้าร้อยคุณเดิมวงยะลาฝากมาให้พ่อสมานค่ากับข้าวห้าร้อยบาทนะคะ
อืม
นบนั่นล่ะนบแม่เฒ่าเอ้ย
ค่ายุค่ายา ค่ะ ถึงมือแล้วค่ะนะคะ
สวยดีหมดล่ะ ไอ้ที่
<laughs> อวยพรให้เพิ่นแหน่
ไอ้ที่เลขงวดสิมาเด้อ
ให้เพิ่นถือหกโตอีกคือเก่าเด้อ
หกตัวอีก
ถือหกถือหกตัวคือเก่า
อืมรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
แสดงว่าดวงเพิ่นดีเนาะเพิ่นซื้อเลขสองโตซื้อเจ็ดสองไปถือหกโตรางวัลที่สี่
โอ้ดวงดีนี่ล่ะดวงดี นี่ล่ะบุญเพิ่นนางเอ้ย
เพิ่นก็เลย
นี่ล่ะเพิ่น
เพิ่นก็เลยอยากซอย
เฮ็ดให้คนจน
ไอ้ที่หกตัวคือเก่า
ทั้งๆที่เพิ่นบ่ได้ถือนำพ่อสมานเด้
ให้คน
โอ
แม่น
แต่ถือนำคนอื่นถือนำเลขแม่
้
แม่น
แม่ทองดีเจ็ดสองสองเจ็ดไปถือเลขหกโต
ดวงเพิ่นดี นี่ล่ะเพิ่นบุญของเพิ่นเว้าสร้างบุญ
งวดนี้ฝันไปพ่อ
ฝันว่าพ่องูล่ะ
ฝันว่าพ่องูงูมาหยังงูมาไส
งูมาเหงาไหม
งูมาเหงาไหมงูตัวใหญ่บ่
งูอยู่ทง
งูอยู่ทง
ตรงหน้า
พ่ออยู่ทงหน้านี่
ตัวใหญ่บ่งูน่ะ
ตัวใหญ่งูเห่าใหญ่หมดแล้ว
งูเห่าใหญ่เคยฝันแบบนี้บ่
บ่เคยเกี่ย
อืม
ห่างเที่ยฝันว่าหมาไล่กัด
ถ้าหมาไล่กัดนี่เป็นฝันที่ไม่ค่อยดี จะมี
อืมฝัน
แต่บ่
เคราะห์
ที่บ่ค่อยดี
บ่ค่อยฝันเห็นหรอก
แต่ว่าฝันเห็นงูน่ะเป็นฝันที่ดีจะมีโชคมีลาภ
แม่น
มีโชคตัวนี่อยู่ดีๆก็มีคนฝากเงินมาให้
จ้า
โชคคักบ่
สาธุนบไว้แหน่
โชคตัว
<laughs> หรือสิว่าบ่โชคหนูสิเอาคืน <laughs> หยอกเพิ่นเล่นเด้อพี่น้องอากาศร้อนร้อน
<laughs> โชคตัว ไป ไปรับจ้าง
สาธุกับพี่น้องค่ะ
บ่ได้ว่าอะไร
แม่รับจ้างบ่ได้พอห้าร้อยดอก
ก็สิเปิดพัดลมก็ว่าสิเข้ากล้องเนาะ
เอาผู้ใดสิจ้างเดี๋ยวนี้ขาห่างๆจังสิเอา
เอ๊ะ
มีคนจ้างแต่เจ้าไปบ่ได้ป่วย
ไปบ่ได้
อืม
ไปบ่ได้ไปรับจ้างไสบ่ได้ดอกแต่กินข้าว
แต่ไปมื้อเดียวก็จมให้เมียอยู่
แต่กิน
บ่รู้ตัวเจ้าของ
ยา ได้บ่
อืม
ยาเอ็นตึง
อืมฝันเห็นงูตัวหนึ่งตีเป็นเลขตัวใดบัดนี้พ่องูเห่าใหญ่นี่อยู่เหงาไม้
เจ็ด
ตีเป็นตัวใด
งูเห่าก็พึ่งออก
พึ่งข้อออกเลยแม่นบ่
ข้อ ข้อเพิ่นว่ามื้อเช้านี่ก็ข้อเปบักใหญ่พะนะ
พ่อเคยฝันเห็นงูมันเป็นเลขหยัง
เปบักใหญ่จังซี่
โค้งสุดท้ายฮะ
มันเป็น ศูนย์เป็นหนึ่งไปจั่งซั้นล่ะ
อ๋อคือว่า
คันหนูฝันเห็นงูหนูตีเป็นถ้างูตัวใหญ่หนูตีเป็นได้สองประโยคคือเก้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
เป็นจั่งซั้น ติมีหนึ่งนี่ติ
แม่นมันตัวเดียวไหม
มีหนึ่งตัวงูตัวหนึ่งเนาะงูตัวหนึ่ง
อืมคือ
งูตัวเดียว
งูกับเจ็ดตัวใหญ่กับเก้า
เพิ่นว่าเพิ่นสอนเมื่อคืนเพิ่นเช้าเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะแป้งจั่งซี้
อืมพึ่งข้อขึ้นเลย
เพิ่นข้อเปๆใหญ่ๆเพิ่นสอนเมื่อคืน
อื ม เก้าหนึ่งหั้นแหล้วพึ่งข้อพึ่งขึ้นห้องใดคือเลขเก้าคัก
เออล่ะ
แม่น
เก้าหนึ่งนะพ่อเนาะเก้าหนึ่งหรือเจ็ดหนึ่งหรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะพ่อสมานบ่ตีนะคะ
จ้าจ้าจ้า โอ้สาธุ
นนทิยาตีให้แม่แม่น้องระดาตีได้ตัวใด
โอ้ยแต่มันเพิ่น แต่แม่นดวงดีคักหลาย
โอ้ยเจ็ดหนึ่งเท่าไหร่ละข่อย
อ่า
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเท่านั้นแหละงูใหญ่
งูใหญ่ งูใหญ่
เว้าเรื่องแมทไม่ใช่มาสิ
เปิดพัดลมไปเลยมันร้อน
บอบอจ้ะเดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่มันอันมันเข้าไปแน่ไหนไหมจ้ะ
มันสิเข้าพัดลม
มันเข้ากล้อง
ตีได้เก้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
จ้ะ
อย่าเปิดพัดลมเด้อนายเอ้ยมันเข้ากล้อง
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่คอมเมนต์เด้อพ่อสมานนอนเพิ่นว่าเพิ่นฝันหน่อยๆฝันเห็นงูใหญ่ตัวหนึงค่ะเพิ่นไปหน้านะคะความฝันตัวใหญ่ๆพึ่งข้อขึ้นเป็นงูเห่านะคะนนทิยาตีได้เก้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งหรือพ่อแม่พี่น้อง
ที่ก็เป็นแต่อยาก เห็นผู้เพิ่นใจบุญแต่นำเนาะ
เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์นะคะให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อเพิ่นสิได้ฝากค่ากับข้าวมาให้อีก
โชคดีนำเด้อให้โชค
เรียกว่าเขาเพิ่นก็ฝากมาให้สามครั้งแล้ว
จ้า
ให้ผู้มา
อ่า
หลานเว้าไป
ให้โชคดีนำ
ไว้อวยพรให้ผู้เรานำแหน่
ซื้อว่าเลขเขาสิบ่ฝากมาให้ซุมื้อติ
ให้ถูกนำกัน
อย่าให้นะเตะ
นำให้แม่ตี้สินำหลายๆนำกัน
ให้ถือนำกันหลายๆ
พ่อสมานเด้อพี่น้อง
อืมให้
เพิ่น
เด้อ
มีโช
จะเว้าน้อยๆ
พ่อสมานฝันเห็นงูพี่น้อง
คว่าไปแม่แม่กันลูกหลาน
งูกับเจ็ด
เพิ่นเป็นผู้
งูตัวหนึ่งก็ตีไปเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แนะนำมาให้นี่ก็ดอกเพิ่นเป็นคนบุญเด้อถ้าหมานบุญสิอุ้มสิหุ้มเพิ่นอยู่นี่
อืม
นั่งโดนบ่ได้จะปวดขา
บุญกุ้มบุญหุ้มเพิ่นว่ามื้อนี้วันที่สิบสี่
โอ้นั่งโดนบ่ได้ปวดขาบ่ค่ะ
มื้อดีตัวมื้อนี้เพิ่นว่า
ขากำลังไข้
มื้อนี้เป็นมื้อบุญกินบุญทานเด้
อ๋อ
เออ
มื้อวันที่สิบสี่
บ่มีคนเอายามาให้กินลองเบิ่ง
อืม จั่งใดจั่งว่าให้เมียแหมเจ้าอยู่จั่งซี้เจ้าสิปาให้ข้อยตายให้ข้อยตายซะก่อนเจ้าจั่งไปรับจ้างคันมักรับจ้าง
อ๋อ
ห่าเที่ยข้อย
บางบางมื้อแม่ปล่อยเลาไว้คนเดียวแม่ไปรับจ้าง
มันเป็นมื้อใดอั่นหลานมาเอิ้นก็เขาว่าสิแล้วแต่วันก็เลยไปก็แล้วใส่บ่ายสอง
อ๋อไป ไปรับจ้างหยังกู้มันบ่
กู้มันแดดแดดมัน
แม่นมื้อนั้นแดดมื้อพวกหนูมาบ่เห็น
แอวก็พอแอวบาดนี้
กู้มันวันที่วันละเท่าใด
แม่นวันละสามร้อย
แป้งก็เซาซะ
จ้าสาธุให้เด็กสางได้ไปเป็นอยู่ได้อย่างอย่างแห้งบ่อย่างอย่างเป๊ะๆนะจ๊ะ
บัดนี้ลูกชายจั่งบ่เอาข้าวมากิน
คนหน้าตาดีขาเสียขา
อันมีแต่หมาอั่นอีนี่กับ เพิ่นจ่มเนาะ
ตั้งแต่ต้องงวดเพิ่นให้ตัวใดฮึแป้งต้องงวดเพิ่นให้เฮาตัวใดฮึที่เฮาลงนะ จำบ่ได้แล้ว
เออจำบ่ได้ตัวใดเนาะหนึ่งศูนย์บ่วะ
วงอยู่ตัววัง
บ่มันมันมีห้าสองกับอีหยังน้อเพิ่น
บ่แม่น
หกสองสอง
ให้เรา
ห้า
หก
เอ้ยห้าสองกับหกสอง
ห้าสองกับหกสอง
ตั้งแต่ต้องงวดพ่อสมานให้ห้าสองกับหกสองหลังจากปล่อยไปแล้วฝันเห็นงูใหญ่
นั่น
งูเห่าใหญ่
งูงูงูก็ถ้าบางคนก็ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะก็ตีเป็นเก้าเนาะ
แม่นมันมันตีได้สองประโยคคืออาจจะมีโชค
อืมแม่นแม่นเก้าเก้าหนึ่งเจ็ด
นั่น
หรือมันอาจจะให้ตีเป็นเลขนะ
หนึ่ง
มันสิเก่าคือเพิ่นว่าบ่
อืม
นะคะอาจจะมีโชคก็โชคอยู่แล้วมื้อนี้มาห้าร้อยนะ
เก้าหนึ่ง
เอฟ ซี ฝากมาให้
อืม
จ้า
<laughs> สรุปนะคะเว้าบ่หลายดอกพี่น้องเพิ่นบ่เว้าแหม
ดี ดีก็ได้เฮ็ดงานอยู่ดอก
อืม
ดีขึ้นบ่ออกกำลังกายทุกมื้อ
ดี
เออเออดีขึ้นอยู่ลูกชายพาย่าง
บ่ เอฟซีฝากกำลังใจมาให้หายเร็วๆเด้อเพิ่นว่า
โอ้โหจะ
ให้
หาย
มา
ย่าง
แล้ว
ดีใจ
ได้ไปเป็นไปรับจ้างได้คือเก่า
จะมาจะมาอยากเห็นแต่น้อเนาะ
เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศไทยล่ะ
จังว่านี่จะมา
ปล่อยคลิปลงไปแต่ละเที่ยงเขาเจ้าเบิ่งหกเจ็ดพันเป็นหมื่นพุ่นน่ะ
โอ้ติป๊า ดติโธ่
นะคะสรุปว่าโค้งสุดท้ายพ่อสมานฝันน้อยๆฝัน
จะแม่นเพิ่นเกิดมาเป็นคนสิบุญคักเนาะ
ฝันเห็นงูเห่าใหญ่นะคะนนทิยาตีเป็นเก้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งหรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตีได้หลายกว่านี้ก็คอมเมนต์เด้อค่ะให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อพ่อเพิ่นสิได้ฝากค่ากับข้าวมาให้
จ้าสาธุให้
โชค
อีก
โชคดีนำกันเบิดทุกคน
ดี ที่เลิกนำกันหมดล่ะ
ให้ได้หลายๆคันถือก็ให้ได้มานั่นนำ
ให้เพิ่นซื้อเลขสองตัวให้เพิ่นถือหกตัวเนาะพ่อเนาะ
ให้ได้หลาย
กันนี่ล่ะ
นะคะแล้วแต่ดวงเอฟซีเนาะค่ะเพิ่น
ๆให้ถือนำกัน
จ้า
ซื้อสองตัวเพิ่นก็ถือหกตัวซื้อว่าดวงเพิ่นมี
จ้องกันไปอยู่พอปานนี้ล่ะอยากเห็นหน้าเพิ่นเนาะผู้เพิ่น
ถือนำกัน
หลาย
ทำบุญแหม
คนก็มีคนใจบุญทางช่องเฮามีแต่คนใจบุญ
อืม ใจบุญใจทานคัก ผลทานเพิ่นก็เลยเบิ่งแหน่เนาะ
คนบ่รู้จักกันก็
บ่เป็นตาได้ก็ได้เด้เพิ่นว่า
คนบ่บ่รู้จักกันบ่ได้เป็นลูกเป็นหลานก็ฝากมาให้เนาะ
แม่นแม่น
คนไทยอีหลี
มีแต่หน้าเลียดหลายก็ฆ่ากันตายหมดเท่านั้นเว้ย
อืมเพิ่นว่าว่าติ
<laughs> บ่มีคนหน้าเลือดดอกมีแต่คนใจบุญ
อืม
เอ้อ
นะคะบ่รบกวนแล้วให้หายไวๆให้ย่างได้ไปรับจ้างได้คือเก่าเด้อค่ะพ่
ยังว่าย่างไว้เป็นแต่ขาทางเป็นกะหม้องอื่นบ่ไปหากิน
อย่างออกกำลังกายดูๆเดี๋ยวก็เซา
กินข้าวแซ่บ
เขาเอาหันให้แกเขา
มื้อนี้ดีอยู่พี่น้อง
บ่ให้ติบ่เล่นบ่โศก
บ่บ่บ่เล่นบทโศก
อืมเรื่องว่า
ถือว่าวันนี้ดีไม่เล่นบทโศกนะคะนะคะให้เอฟ
โศกยังเมียอยู่นำ อืม
ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อสมานเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ
เมียบ่อยู่จม หมามันก็หาข้าวให้กินบ่เป็นเด้พะนะแป้งเออข้อยมาแม่ๆเจ้าอย่าจมให้ข้อยเด้อซั่นดอก
บ่เว้านำโดนดอกเดี๋ยวเราสิเล่นบทโศกอีก
สิเอาใจติ ยิ้ม